ใต้ผืนน้ำสีคราม ในดินแดนที่ถูกปกคลุมด้วยแสงอาทิตย์อันอ่อนโยน มีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่ดำรงอยู่อย่างงดงาม ราวกับอัญมณีมีชีวิตที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์ขึ้น แอนนม หรือที่รู้จักกันในนาม Bubble Anemone เราอาจเคยได้ยินคำว่า ดอกไม้ทะเล แต่สำหรับแอนนม ความงดงามของมันเหนือกว่านั้น ด้วยปลายหนวดที่พองกลมคล้ายลูกแก้วใสระยิบระยับ เมื่อแสงส่องกระทบ สะท้อนให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำลึก แอนนม หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Bubble Tip Anemone หรือ Bubble anemone เป็นชื่อที่มาจากปลายหนวดที่พองกลมคล้ายฟองสบู่หรือลูกแก้ว ในทางวิทยาศาสตร์มีชื่อว่า
Entacmaea quadricolor.
ซึ่งคำว่า
Quadricolor.
หมายถึง สี่สี อันสื่อถึงความหลากหลายของสีสันที่มันสามารถแสดงออกมาได้ แอนนมจัดอยู่ในไฟลัม
Cnidaria.
อันเป็นกลุ่มเดียวกับแมงกะพรุน ปะการัง และไฮดรา โดยอยู่ในคลาสแอคโทซอล หรือดอกไม้ทะเล และอยู่ในอันดับแอคทิเนียเรีย ซึ่งเป็นกลุ่มของแอนนมทั้งหมด ที่น่าสนใจคือ แอนนมเป็นหนึ่งในแอนนิโมนีไม่กี่ชนิด ที่สามารถอยู่ร่วมกับปลาการ์ตูนได้ โดยมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งเราจะกล่าวถึงในภายหลัง แอนนมพบได้ในเขตน้ำตื้นของมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก และมหาสมุทรอินเดีย โดยแหล่งที่พบมากที่สุดคือบริเวณแนวปะการังในเขตร้อน ตั้งแต่ทะเลแดงผ่านมหาสมุทรอินเดีย ไปจนถึงออสเตรเลียตอนเหนือ ฟิลิปปินส์ และหมู่เกาะในแปซิฟิกตอนใต้ ในธรรมชาติแอนนมสามารถอาศัยได้หลากหลายสภาพแวดล้อม ตั้งแต่บริเวณน้ำตื้นที่มีแสงส่องถึงมาก ไปจนถึงบริเวณที่มีแสงน้อย โดยมักพบที่ความลึกตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า เมตร แอนนมเป็นแอนนิโมนีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ โดยในธรรมชาติสามารถเติบโตได้ถึงเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบ เซนติเมตร หรือมากกว่านั้นในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ส่วนในระบบเลี้ยงมักมีขนาดประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร โครงสร้างของแอนนมประกอบด้วยส่วนฐานหรือแผ่นเท้าที่ใช้ยึดเกาะกับพื้นผิว ส่วนลำตัวหรือคอลัมน์ที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอก และส่วนบนสุดเรียกว่าแผ่นปาก ซึ่งล้อมรอบด้วยหนวดจำนวนมาก แม้จะดูเหมือนพืชที่ไม่เคลื่อนไหว แต่แท้จริงแล้ว แอนนมเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมน่าสนใจหลายประการ ประการแรก พวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้แม้จะช้า โดยการคืบคลานด้วยแผ่นเท้า หรือในบางกรณีอาจปล่อยตัวลอยไปตามกระแสน้ำเพื่อย้ายถิ่นฐาน โดยเฉพาะเมื่อสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมแอนนมสามารถขยายพันธุ์ได้สองวิธีหลัก คือการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ และการขยายพันธุ์แบบอาศัยเพศ วิธีแรกคือการขยายพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ซึ่งเกิดขึ้นได้หลากหลายรูปแบบ วิธีที่พบบ่อยที่สุดคือการแบ่งตัว ฟิชชั่น โดยแอนนิโมนีจะแยกตัวออกเป็นสองส่วนจากฐานขึ้นไป จนกลายเป็นสองส่วนที่สมบูรณ์แอนนมเป็นสัตว์กินเนื้อ คาร์นิวอร์ ที่มีวิธีการหาอาหารที่น่าสนใจ พวกมันใช้หนวดที่มีเซลล์พิเศษเรียกว่ามีนาโตซิส ในการจับและเป็นพิษต่อเหยื่อ เซลล์มีนาโตซิสเปรียบเสมือนฉมวกพิษขนาดจิ๋ว ที่จะถูกยิงออกมาเมื่อมีสัตว์มาสัมผัส และฉีดพิษเข้าไปทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตหรือตาย จากนั้นหนวดจะดึงเหยื่อเข้าสู่ปากเพื่อย่อยต่อไปการเลี้ยงแอนนมให้สวยงามและแข็งแรงนั้น ต้องใส่ใจในหลายปัจจัย อันดับแรกตู้ปลาควรมีขนาดเพียงพออย่างน้อย เจ็ดสิบห้า ลิตรขึ้นไป และเป็นตู้ที่ตั้งมาแล้วอย่างน้อย หก เดือน เพื่อให้มีความเสถียรของระบบนิเวศภายในตู้ สำหรับการให้อาหาร ควรให้อาหารประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ โดยใช้ครีมคีบอาหารไว้บนหนวดโดยตรง หรือปล่อยให้กระแสน้ำพัดอาหารไปที่ตัวแอนนิโมนี อาหารที่เหมาะสมได้แก่ กุ้งฝอยแช่แข็ง เนื้อหอยแมลงภู่ ปลาขนาดเล็ก หรืออาหารสำเร็จรูปสำหรับสัตว์ทะเลโดยเฉพาะ แม้จะมีพิษอันตราย แต่แอนนมก็มีศัตรูตามธรรมชาติหลายชนิด หนึ่งในศัตรูหลักคือปลาผีเสื้อบางชนิด ที่มีปากแข็งแรงพิเศษ สามารถกัดกินหนวดของแอนนิโมนีได้โดยไม่ได้รับอันตรายจากพิษ โดยเฉพาะปลาผีเสื้อในสกุลแชโทดอน ที่หลายชนิดเชี่ยวชาญในการกินแอนนิโมนี และผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงแอนนิโมนีให้แข็งแรงและสวยงามในระยะยาว การรักษาคุณภาพน้ำให้สม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ควรตรวจวัดพารามิเตอร์ของน้ำสม่ำเสมอ และเปลี่ยนถ่ายน้ำตามกำหนด การเปลี่ยนแปลงคุณภาพน้ำอย่างกระทันหัน เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้แอนนมเครียดและอ่อนแอ วันนี้เราได้ท่องไปในโลกของแอนนิโมนี สิ่งมีชีวิตที่แสนมหัศจรรย์แห่งท้องทะเล ทั้งความงดงาม การปรับตัว และความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ทำให้แอนนมเป็นมากกว่าสัตว์ทะเลสวยงาม แต่เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศใต้ท้องทะเลที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ หากท่านอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆเพิ่มเติม สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมจะนำมาเป็นหัวข้อในการทำคลิปต่อไป และถ้าทุกคนชอบเนื้อหาในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาน่าสนใจเกี่ยวกับโลกใต้ทะเลในตอนถัดไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ